ชื่อน้องช้างครับและชื่อจริงชื่อชาญชัยแก้วทองเมืองครับ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นครับ
ประมาณพันสองครับ
พันสองร้อยต้นสายพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองล้วนๆครับ
หมอนทองล้วนเลย ปัญหาตอนที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆมันมีอะไรบ้างครับ
มันใหญ่ช้าครับ
โตช้า
ใช่แต่ว่ามาใช้กูหูมันใหญ่เร็วเนี่ย
เราเริ่มรู้จักคู่หูเมื่อไหร่ครับเมื่อปีไหน
สี่ปีได้เลย
สี่ปีลงไปข้างล่างนี่
ครับ
ก็ประมาณสักปีหกหนึ่งอะไรนั่นเนาะ
ใช่
หกหนึ่งหกสองเนาะ
ใช่
ตอนนั้นทุเรียนเราเกิดปัญหาอะไรครับ
ใบเหลืองครับ
ใบเหลือง
ครับใบลูกเยอะใบเหลือง
ไว้ลูกเยอะใบเหลืองเพราะตอนนั้นทุเรียนก็ประมาณอายุกับ
ครับ
สามสี่ ปีแล้วเนาะ
ชุดแรกก็เริ่มทำทวายแล้วครับช่วง
ทำทวายแล้ว
มาหลายรุ่นครับ
หลายรุ่นโอ้มันหลายรุ่นจัดเนาะ
ใช่
ครับพอตอนที่ทำทวายคือมีลักษณะใบเหลือง
ใบเหลือง
ต้น
ฟื้นยากยอดไม่มา
ยอดไม่มาต้นโทรมฟื้นไม่ได้
โทรม ฟื้นยาก
แล้วไปเจอคู่หูได้อย่างไรครับ
มีคนแนะนำมาครับ ว่าลองลองมาใช้
ใช้
ฟื้นครับ
ฟื้นมา
ครับก็เลยทำทวายครับ
อ๋อคำว่าฟื้นคำว่าฟื้นคือต้นเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องพัก ยอดมาเร็วใบใหญ่
ยอดมาเร็วใบใหญ่
ส่วนมากจะทำทวายนี่ยิ่งทำใบยิ่งเล็ก
อ๋อแต่เราทำทวายแล้วใบเราใหญ่
ครับใหญ่ถือว่ามันตอบโจทย์นะครับ
อ๋อพอตอบโจทย์ทำทวายคือทำออกนอกฤดูถูกไหมครับ
ใช่นอกฤดู
พอนอกฤดูปุ๊บพอตอนเป็นผลมันเป็นยังไงครับ
ดีติดดี
ดีดีอีก
ครับ
ก็เรียกว่าดีทุกเรื่องเลย
ใช่ไม่ต้องใช้ยาหลายตัวมึน
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ครับ
นี่เราทำมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ครับ
โอ้
ถอดเข้าถอดออกก็ให้
เหรอ
ถ้าว่ากี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนไม่ต้องไปว่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเจ็บหัวนะ
อ๋อนี่ว่าใช้คู่หูมาอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่อย่างเดียว
ปีนี้เรามาดูภาพกันเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วใช่ไหมครับ
ปีที่สี่นะครับ
ต้นที่เรากำลังทำขนาดนี้อายุกี่ปีครับที่กำลังมีผลมีอะไรเนี่ย
รุ่นมันมีหลายรุ่นนะอาจารย์นี่ประมาณหกปีเจ็ดปีแต่ตัดยอด
ขณะนี้หกปีเจ็ดปีกำลังให้เป็นลูกเป็นผลแล้ว
ครับ
หกปีเจ็ดปีนี้ที่เป็นลูกเป็นผลในปีนี้มันกี่ต้นกันครับ
สี่ร้อยกว่าครับ
สี่ร้อยกว่าต้นนะจากนั้นเนี่ยนะครับใบมันเป็นยังไงครับในการสะสมอาหาร
ใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่
ครับ
แล้วตอนที่ดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกมันนะ
ดอกออกก็เยอะแต่ว่าเชื่อได้ว่าออกมาแล้วติดครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วเรามีเขี่ยดอกเขี่ยอะไรอย่างเขาบ้างไหมแต่งดงแต่งดอกอะไรไหม
แต่งออกบ้างอาจารย์เพราะว่ามาก
มากเกินเหตุ
<laughs> มากเกินครับแล้วก็ติดรับประกันว่าติดเรื่องอื่นผมก็ไม่กล้าการันตีแต่ว่าเรื่องติดติดแน่นอน
ตอนนี้มันติดลักษณะนี้เขาเรียกว่าติดเป็นเป็นเป็นผลเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็นแบบไหนผลแบบไหนชื่อของมันอะ
ประมาณเขาเรียกว่าไข่ไข่ไก่เกือบไข่ไก่เลยครับ
เกือบไข่ไก่แล้วนะ
ครับ
อันนี้ถือว่ามันสวยไหม
สวยน่าจะไม่ร่วงด้วย
สวยด้วยไม่ร่วงด้วย
ครับมันได้ผลครับติดดีแล้วก็ลูกสวย แล้วก็ ต้นทุนก็ไม่เยอะครับถ้าลองใช้ดูเป็นสมาชิกแล้วก็ไม่เยอะ ลองดูได้ครับ